คุณเคยสงสัยไหมครับ เวลาที่เรายืนมองเส้นขอบฟ้ากลางทะเลกว้าง ในวันที่อากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใส ทำไมความรู้สึกสวยงามตระการตา ถึงมักจะมาพร้อมกับความรู้สึกหวิวที่ปลายเท้า มันเหมือนกับว่าลึกๆแล้ว สัญชาตญาณดิบในตัวเราที่ถูกฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ มานับล้านปีกำลังกรีดร้องเตือนว่า อย่าจ้องมองมันนานเกินไป เพราะภายใต้ผืนน้ำสีน้ำเงินเข้มที่ดูสงบนิ่งเหมือนผิวกระจกนั้น อาจมีดวงตาคู่ยักษ์กำลังจ้องมองเรากลับมาจากสถานที่ที่แสงอาทิตย์ส่องไปไม่ถึง เราเรียกมันว่าสัตว์ประหลาด เราเรียกมันว่านิทานหลอกเด็ก หรือบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันของกะลาสีขี้เมาในร้านเหล้า แต่สำหรับนักเดินเรือในศตวรรษที่ สิบแปด มันคือความตายที่ก่อตัวขึ้นจากฟองคลื่น วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่าตำนานปรัมปรา แต่ผมจะกางแฟ้มคดีทางชีววิทยา แผนที่เดินเรือโบราณฉบับจริง และเอกสารลับทางทหารที่ถูกปลดล็อกชั้นความลับ เพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า คราเคนอาจจะไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่มันคือความจริงที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์มาตลอด ยินดีต้อนรับสู่อยากรู้อยากเล่า Official ครับ ก่อนที่เรือของเราจะแล่นออกจากฝั่ง ทิ้งโลกมนุษย์ไว้ข้างหลัง เพื่อเข้าสู่เขตน้ำลึกระดับ Midnight Zone ผมขอให้คุณเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม กดปุ่มไลค์เพื่อเป็นเหมือนการจุดตะเกียงเจ้าพายุนำทางเราฝ่าความมืด และกดปุ่ม subscribe พร้อมสั่นกระดิ่ง เพื่อผูกเชือกนิรภัยเอาไว้ เพราะวินาทีถัดจากนี้ คลื่นลมกำลังจะเริ่มแรงขึ้นแล้ว สูดหายใจให้เต็มปอด แล้วตามผมลงไปดูจุดเริ่มต้นของฝันร้ายกันครับ เรื่องราวความกลัวของเราไม่ได้เริ่มจากข่าวลือโคมลอย แต่มันเริ่มจากบุคคลที่น่าเชื่อถือที่สุดในยุคนั้น ย้อนกลับไปในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ณ ดินแดนฟยอร์ดอันหนาวเหน็บของนอร์เวย์ เอริก พอนโตปิดัน ชายผู้นี้ไม่ใช่ชาวประมง ไม่ใช่นักแต่งนิยาย แต่ท่านคือบิชอปหรือมุขนายกผู้ทรงภูมิปัญญา และเป็นนักธรรมชาติวิทยาที่เคร่งเรื่องความจริงเป็นที่สุด ท่านได้เขียนบันทึกเล่มสำคัญที่ชื่อว่า Natural History of Norway หรือประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งนอร์เวย์ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ท่านได้รวบรวมข้อมูลพันธุ์พืชและสัตว์เอาไว้อย่างละเอียด แต่มีอยู่หน้าหนึ่งที่ท่านได้บรรยายถึงสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ชาวเลทางเหนือหวาดกลัวที่สุด ท่านเรียกมันด้วยภาษาท้องถิ่นว่าฮาฟกูฟาหรือหมอกแห่งทะเล แต่สิ่งที่น่าขนลุกจนทำให้ผู้อ่านในยุคนั้นต้องนอนไม่หลับคือ ท่านไม่ได้บรรยายว่ามันคือปลาหมึก แต่ท่านบอกว่ามันคือเกาะที่มีชีวิต ลองจินตนาการดูนะครับ คุณลอยเรืออยู่กลางมหาสมุทรที่เว้งว้าง แผนที่เดินเรือระบุชัดเจนว่าน้ำตรงนี้ลึกหลายพันเมตร ไม่มีทางที่จะมีสันดอนทรายหรือโขดหิน แต่จู่ๆลูกเรือกลับตะโกนอย่างตื่นตระหนกว่า เจอพื้นดิน น้ำทะเลรอบเรือตื้นเขินขึ้นมาอย่างกระทันหัน จากสีน้ำเงินเข้มกลายเป็นสีเขียวขุ่น ฝูงปลามากมายกระโดดขึ้นเหนือน้ำเหมือนกำลังหนีตาย ชาวประมงหน้าใหม่จะดีใจรีบเหวี่ยงแหจับปลาเหล่านั้น โดยหารู้ไม่ว่า พื้นดินที่พวกเขากำลังเหยียบย่างอยู่นั้น มันกำลังหายใจ บิชอปพอนโตปิดันบันทึกไว้ชัดเจนครับว่า กับดักของคราเคนไม่ใช่หนวดที่รัดแน่น แต่มันคือการหลอกลวง มันจะลอยตัวนิ่ง ๆ อยู่ปริ่มน้ำ ปล่อยให้ตะไคร่น้ำ เพรียง และปะการังเกาะตามผิวหนังที่ขรุขระ จนดูเหมือนโขดหินธรรมชาติ พร้อมกับปล่อยของเหลวที่มีกลิ่นเหม็นคาวรุนแรงออกมา กลิ่นนี้จะดึงดูดปลาเล็กปลาน้อยให้เข้ามาตอม และเมื่อเหยื่อตายใจ หรือเมื่อมนุษย์โลภมากหลงเข้ามาในกับดัก แกะเกาะทั้งเกาะก็จะเริ่มจมลงอย่างรวดเร็ว วินาทีนั้นผิวน้ำจะหมุนวนเป็นเกลียวคลื่นยักษ์ ฟองอากาศมหาศาลพุ่งขึ้นมาเหมือนทะเลกำลังเดือดพล่าน แรงดูดจากการดำดิ่งของมัน รุนแรงพอที่จะกระชากเรือไม้ทั้งลำให้หมุนคว้างและจมหายไปในพริบตา โดยที่ลูกเรือยังไม่ทันได้เห็นตัวจริงของมันด้วยซ้ำ สิ่งสุดท้ายที่พวกเขาเห็นคือเงาทะมึนขนาดมหึมาที่เคลื่อนผ่านท้องเรือไปอย่างเงียบๆเฉียบไฉ สิ่งที่บิชอปบรรยายฟังดูเหมือนเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์ชีววิทยายุคปัจจุบันลองถอดรหัสรายละเอียดเหล่านั้น หนวดที่ยั่วเยี้ยเหมือนรากไม้ ผิวหนังที่ขรุขระ และพฤติกรรมการพ่นน้ำหมึกหรือสารเคมี ทุกอย่างมันชี้ชัดว่า สิ่งที่คนโบราณเห็นคือลักษณะทางกายภาพของสัตว์ตระกูลเชฟาโลพอดหรือหมึกอย่างไม่ต้องสงสัย เพียงแต่ว่าขนาดของมันในบันทึกนั้น มันใหญ่โตเกินกว่าที่ตรรกะของคนยุคเราจะยอมรับได้ หรือว่าจริง ๆ แล้ว ในอดีตกาลที่มหาสมุทรยังอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติเคยสร้างราชาแห่งหมึกที่ตัวใหญ่เท่าเกาะขึ้นมาจริง ๆ คำถามนี้ถูกทิ้งค้างใจมนุษย์มานานนับร้อยปี จนกระทั่งโลกหมุนเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ยุคที่เรือของเราไม่ได้ทำจากไม้ แต่ทำจากเหล็กกล้า และความกล้าหาญของมนุษย์ก็เริ่มท้าทายอำนาจของท้องทะเลมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มนุษย์กับปีศาจได้โคจรมาปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าเป็นครั้งแรก ในเหตุการณ์จริงที่ถูกบันทึกไว้ในรายงานราชการของกองทัพเรือฝรั่งเศส เหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ท่ามกลางความเงียบสงบของมหาสมุทรแอตแลนติก ใกล้กับเกาะเตเนริเฟ เรือรบแห่งกองทัพเรือฝรั่งเศสที่ชื่อว่าอเล็กตองกำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่เฟรนช์เกียนาภายใต้การบังคับบัญชาของนาวาโทเฟรเดริกมารีบูเย่ ในบ่ายวันนั้น ลูกเรือบนหอสังเกตการณ์ตะโกนแจ้งเตือนถึงวัตถุประหลาดที่ลอยนิ่งอยู่บนผิวน้ำ ในระยะไกล รูปร่างของมันดูเหมือนซากเรือแตก หรือถังไม้ขนาดมหึมาที่หลุดลอยมา นาวาโทบูเย่จึงสั่งหันหัวเรือเข้าไปตรวจสอบ แต่ยิ่งเรือแล่นเข้าไปใกล้ บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไป กลิ่นเหม็นฉุนกึกที่รุนแรง คล้ายกับกลิ่นชะมดผสมกำมะถัน เริ่มลอยมาเตะจมูกลูกเรือจนหลายคนต้องเอามือปิดจมูก และเมื่อกล้องส่องทางไกลจับภาพได้ชัด ความสงสัยก็เปลี่ยนเป็นความตะลึงงัน สิ่งที่ลอยตุ๊บป้องอยู่นั้นไม่ใช่ขอนไม้ แต่มันคือสิ่งมีชีวิตสีแดงอิฐขนาดมหึมา ลำตัวยาวเหยียดคะเนด้วยสายตาไม่ต่ำกว่า สิบแปด ฟุต ยังไม่นับรวมหนวดยาวเฟื้อยที่พันกันยุ่งเหยิงอยู่ใต้น้ำ และสิ่งที่ทำให้ทหารเรือผู้เจนจัดต้องขนลุกคือ ดวงตาของมัน ดวงตาคู่ยักษ์ที่ใหญ่กว่าจานข้าว จ้องมองเรือกลับมาด้วยแววตาที่เย็นชาและไม่มีความรู้สึก เตรียมอาวุธ เสียงคำสั่งของนาวาโทบูเย่ดังลั่น ลูกเรือระดมยิงปืนคาบศิลา และขว้างฉมวกเข้าไปที่ร่างยักษ์นั้นอย่างบ้าคลั่ง ลูกกระสุนเจาะทะลุเข้าไปในเนื้อนิ่มๆของมัน แต่มันก็กลับดูไม่สะทกสะท้าน ร่างกายที่เป็นเมือกหยุ่นเหมือนยางทำให้กระสุนส่วนใหญ่แฉลบออกไป การต่อสู้ระหว่างมนุษย์บนเรือเหล็กกับอสูรกายจากยุคดึกดำบรรพ์นี้ กินเวลานานหลายชั่วโมง จนกระทั่งนาวาโทบูเย่สั่งให้ลูกเรือโยนบ่วงเชือกคล้องเข้าไปที่ส่วนหางของมันได้สำเร็จ พวกเขาพยายามช่วยกันดึง พยายามจะลากถ้วยรางวัลชิ้นประวัติศาสตร์ชิ้นนี้ขึ้นมาบนเรือ เพื่อนำกลับไปพิสูจน์ให้โลกเห็น แต่ธรรมชาติไม่ยอมให้มนุษย์เป็นผู้ชนะง่ายๆ ด้วยน้ำหนักตัวมหาศาลและแรงดิ้นเฮือกสุดท้ายของมัน เชือกที่รัดแน่นเริ่มบาดลึกลงไปในเนื้อนิ่มๆของมัน จนกระทั่งฉับ ร่างกายส่วนใหญ่ของมันขาดออกจากกัน และจมดิ่งหายไปในความมืดทันที ทิ้งไว้เพียงชิ้นเนื้อที่เน่าเปื่อยชิ้นนั้น กับรายงานการปะทะอย่างเป็นทางการของกองทัพเรือ แม้จะจับตัวเป็นๆไม่ได้ แต่ชิ้นเนื้อที่เน่าเปื่อยชิ้นนั้น และรายงานการปะทะอย่างเป็นทางการนั้น ก็เพียงพอที่จะตบหน้าเหล่านักวิชาการในห้องแอร์ และยืนยันว่าอสูรกายหลายหนวดไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันมีตัวตนอยู่จริง เหตุการณ์เรืออเล็กตองทำให้มนุษย์ตระหนักว่ามหาสมุทรไม่ได้ว่างเปล่า แต่ถ้าคุณคิดว่านั่นน่ากลัวแล้ว ผมอยากที่คุณลองข้ามเวลามาสู่ยุคสงครามเคน ยุคที่เทคโนโลยีการฆ่าถึงขีดสุด กองทัพเรือสหรัฐทุ่มงบประมาณสร้างหูทิพย์หรือโซน่าเพื่อดักฟังเรือใต้น้ำโซเวียต แต่สิ่งที่พวกเขาได้ยินกลับไม่ใช่เสียงเครื่องจักร แต่มันคือนักล่าที่เงียบกริบ ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เรือพิฆาต USS Stein ต้องแล่นกลับฐานทัพด่วน เพราะระบบโซน่าใต้ท้องเรือถูกโจมตีจนพังยับเยิน เมื่อน้ำในอู่แห้งถูกสูบออก วิศวกรถึงกับยืนตะลึง โดมโซน่าขนาดมหึมาที่หุ้มด้วยยางกันกระสุนชนิดพิเศษที่เรียกว่าโนฟาวกลับเต็มไปด้วยรอยกรีดและรอยฉีกขาดนับร้อยแห่ง สภาพเหมือนถูกมีดโกนยักษ์เฉือนจนยับเยิน ที่น่ากลัวที่สุดคือ พวกเขาพบกรงเล็บผังคาอยู่ในเนื้อยางนับสิบชิ้น นักวิทยาศาสตร์ประจำกองทัพเรือระบุทันทีว่า กรงเล็บเหล่านี้คืออวัยวะที่ซ่อนอยู่ภายในปุ่มดูดของหมึกยักษ์ แต่จากขนาดของมันเจ้าของต้องใหญ่กว่าหมึกทุกสายพันธุ์ที่เราเคยรู้จัก มันคือ Colossal Squid หรือหมึกโคลอสซัล ทำไมสัตว์ทะเลถึงกล้าพุ่งเข้าโจมตีเรือเหล็กกล้าล่ะ นักเรียชิตสันนิษฐานว่า เสียงคลื่นโซน่าที่เรือปล่อยออกมา อาจจะไปมีความถี่ตรงกับเสียงขู่ หรือเสียงร้องหาคู่ของเผ่าพันธุ์เดียวกัน มันจึงพุ่งเข้ากอดลัด ฝังตะขอลงไปเพื่อจะผสมพันธุ์หรือต่อสู้ ก่อนจะทิ้งรอยเล็บแห่งความแค้นฝากไว้บนเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของมนุษย์ เหตุการณ์ USS Stein คือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า คราเคนมีจริง และมันไม่ได้กลัวมนุษย์เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าคุณคิดว่ากรงเล็บปริศนานี้น่ากลัวแล้ว ผมอยากให้คุณลองเปิดหู แล้วตั้งใจฟังเรื่องราวต่อไปนี้ให้ดีครับ เพราะหลักฐานชิ้นต่อไปไม่ได้มาในรูปแบบของรอยแผล แต่มันมาในรูปแบบของเสียง
เสียงปริศนาที่ดังมาจากจุดที่ลึกที่สุด
ที่ดังมาจากนรกใต้สมุทร
เปลี่ยวร้างที่สุดของโลก เสียงที่ดังกว่าสัตว์ทุกชนิด ดังกว่าเครื่องจักรทุกประเภท เสียงที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องหยุดหายใจและถามกันว่า ข้างล่างนั่นมีตัวอะไรอยู่กันแน่ ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในขณะที่โลกบนบกกำลังตื่นเต้นกับยุคอินเทอร์เน็ต ลึกลงไปในห้องปฏิบัติการของสำนักงานสมุทรศาสตร์ และบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐ หรือโนอา นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งกำลังนั่งเหงื่อตก สายตาจับจ้องไปที่กราฟเสียงที่แปลกประหลาดที่สุด เท่าที่มนุษยชาติเคยบันทึกได้ มันคือคลื่นเสียงความถี่ต่ำพิเศษ ที่ลากยาวต่อเนื่องนานกว่าหนึ่งนาที แต่ความน่ากลัวของมันคือระดับพลังงานครับ ไมโครโฟนใต้น้ำที่กองทัพเรือสหรัฐ เคยใช้ดักฟังเรือดำน้ำโซเวียต ซึ่งติดตั้งห่างกันกว่า ห้าพัน กิโลเมตร คนละฝั่งของมหาสมุทรแปซิฟิก กลับสามารถจับสัญญาณเสียงเดียวกันนี้ได้พร้อมกันอย่างชัดเจน เสียงนี้ถูกตั้งรหัสว่า The Bloop ในวินาทีแรก ผู้เชี่ยวชาญพยายามปลอบใจตัวเองว่า มันคงเป็นเสียงของวาฬ อาจจะเป็นวาฬสีน้ำเงิน สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่กำลังสื่อสารกัน แต่เมื่อนำกราฟเสียงมาทาบทับเทียบกัน พวกเขาก็ต้องหน้าถอดสี เพราะเสียง The Bloop มีมวลพลังงานมหาศาลกว่าเสียงของวาฬสีน้ำเงินหลายเท่าตัว นักชีววิทยาบางคนลองคำนวณเล่น ๆ ว่า ถ้าเจ้าของเสียงนี้เป็นสิ่งมีชีวิต มันจะต้องมีขนาดตัวใหญ่กว่าตึก Empire State หรืออาจจะยาวถึง หนึ่งร้อย เมตร และเมื่อลากเส้นพิกัดสามเหลี่ยมเพื่อหาจุดกำเนิดเสียง ปลายปากกามันไปบรรจบกันที่จุดจุดหนึ่งในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ จุดที่เรียกว่า Point Nemo นี่คือจุดที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก ห่างไกลจากแผ่นดินทุกทิศทาง มนุษย์ที่อยู่ใกล้จุดนี้ที่สุดไม่ใช่กะลาสีเรือ แต่คือนักบินอวกาศบนสถานี ไอ เอส เอส ที่ลอยอยู่เหนือหัวขึ้นไป สี่ร้อย กิโลเมตร ที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือ พิกัดของ Point Nemo ดันไปตรงกับตำแหน่งของนครรุนละเหย นครที่สาบสูญในนิยายสยองขวัญระดับตำนานของ เอช พี Lovecraft ที่ซึ่งระบุว่าคาทูลู เทพเจ้าหมึกยักษ์จำศีลอยู่ พอดิบพอดี มันจะเป็นเรื่องบังเอิญของจักรวาล หรือเป็นคำเตือนจากใต้สมุทร แน่นอนครับ ในเวลาต่อมา โนอาได้ออกมาประกาศข้อสรุปอย่างเป็นทางการเพื่อลดความตื่นตระหนกว่า แท้จริงแล้ว The Bloop คือเสียงของ Ice Quake หรือภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์ในทวีปแอนตาร์กติกา ที่เกิดการแตกร้าวและถล่มลงมา ซึ่งสามารถสร้างคลื่นเสียงความถี่ต่ำได้รุนแรงพอๆกัน ฟังดูสมเหตุสมผลและน่าสบายใจใช่ไหมครับ แต่สำหรับนักฟังเสียงใต้น้ำและนักชีววิทยาบางกลุ่ม พวกเขายังเอะใจ เพราะลักษณะการไล่ระดับเสียงหรือ frequency profile ของ The Bloop ในช่วงวินาทีแรก ๆ มันมีความผันผวนคล้ายกับเสียงของสิ่งมีชีวิต มากกว่าเสียงแตกหักที่แข็งกระด้างของวัตถุ และถึงแม้ The Bloop จะเป็นแค่น้ำแข็งจริง ๆ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า ยักษ์ใหญ่จะไม่มีตัวตน เพราะในโลกของวิทยาศาสตร์ มีทฤษฎีหนึ่งที่อธิบายว่าทำไมสัตว์ในทะเลลึกถึงมีขนาดใหญ่โตผิดปกติ เราเรียกมันว่า Deep Sea Gigantism สภาวะแรงดันมหาศาลที่กดทับ อุณหภูมิที่เย็นจัด และอาหารที่มีจำกัด บีบให้ร่างกายของสัตว์ต้องปรับตัว เซลล์ขยายใหญ่ขึ้น เมตาบอลิซึมช้าลง และอายุขัยยืนยาวขึ้น และนั่นนำเราไปสู่คำถามสำคัญ ถ้าหมึกตัวเล็กๆ ที่เรากินกันอยู่ ยังวิวัฒนาการจนกลายเป็นหมึกยักษ์ได้ แล้วในระดับความลึกที่มนุษย์ยังไปไม่ถึง มันจะมีราชาของหมึกยักษ์ที่ซ่อนตัวรอคอยการค้นพบอยู่อีกไหม เพื่อหาคำตอบนี้ เราต้องหยุดจินตนาการแล้วลงมือผ่าดูความจริงกันเดี๋ยวนี้เลยครับ สิ่งที่นอนสงบนิ่งอยู่ตรงหน้าเราในไม้ต่อไป คือร่างไร้วิญญาณของ Architeuthis dux หรือหมึกยักษ์ในตำนาน แม้ตัวที่นอนแผ่อยู่นี้จะตายแล้ว แต่กลิ่นอายของความดุร้ายยังคงแผ่ออกมา เตรียมมีดหมอให้พร้อม แล้วตามผมไปดูความสยองทางชีววิทยากันครับ และเมื่อเราลงมีดผ่าดูโครงสร้างภายใน เราจะพบว่าธรรมชาติสร้างมันมาเพื่อเป็นเครื่องจักรสังหารอย่างแท้จริง ที่ซับซ้อนราวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาว สิ่งแรกที่สะดุดตาที่สุดเมื่อเผชิญหน้ากับมันคือดวงตาครับ มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีดวงตาขนาดใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสัตว์โลก ใหญ่เท่ากับลูกบาสเกตบอลเลยทีเดียว ลองนึกภาพลูกบาสเกตบอลสองลูกจ้องมองคุณผ่านความมืดดูสิครับ เหตุผลที่มันต้องมีตาใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ ไม่ใช่เพื่อมองหาเหยื่อ แต่เพื่อเอาตัวรอดครับ เลนส์ตายักษ์นี้ถูกวิวัฒนาการมาเพื่อรับแสงเพียงน้อยนิดที่ความลึก หนึ่งพัน เมตร มันมองเห็นแม้กระทั่งเงาจางๆ ของพรายน้ำเรืองแสง หรือไบโอลูมินเซนส์ที่เกิดจากการแหวกว่ายของศัตรูตัวฉกาจที่กำลังพุ่งเข้ามา ถัดมาคือระบบเลือดที่น่าทึ่งครับ ถ้าเรากรีดเนื้อมันออกมา เลือดที่ไหลออกมาจะไม่ใช่สีแดง แต่เป็นสีน้ำเงิน หรือ blue blood เพราะเลือดของมันมีองค์ประกอบของทองแดง หรือเฮโมไซยานิน แทนที่จะเป็นเหล็กเหมือนมนุษย์ ซึ่งช่วยให้มันลำเลียงออกซิเจนได้ดีเยี่ยมในน้ำที่เย็นจัด และมีออกซิเจนต่ำ และเพื่อให้สูบฉีดเลือดสีน้ำเงินนี้ไปทั่วร่างขนาดยักษ์ ธรรมชาติได้ติดตั้งเครื่องยนต์ให้มันถึง สาม เครื่องครับ ใช่ครับ คราเคนมีหัวใจถึง สาม ดวง ดวงหนึ่งทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกาย ส่วนอีกสองดวงทำหน้าที่อัดฉีดเลือดเข้าสู่เหงือก นี่คือระบบไฮดรอลิกชีวภาพที่พองพลัง ที่ทำให้มันสามารถขับเคลื่อนร่างกายหนักหลายตัน ให้พุ่งตัวด้วยความเร็วสูงได้ในพริบตา แต่ความสยองขวัญที่แท้จริง และเป็นเรื่องตลกร้ายของธรรมชาติ มันซ่อนอยู่ในกะโหลกครับ เพราะสมองของหมึกยักษ์มีรูปร่างเหมือนโดนัท แล้วเชื่อไหมครับว่า หลอดอาหารของมันวิ่งผ่ากลางรูโดนัทนั้นพอดี นี่คือข้อจำกัดที่น่าเศร้าและน่าขนลุกครับ โครงสร้างแบบนี้ทำให้หมึกยักษ์ไม่สามารถกลืนเหยื่อชิ้นใหญ่เกินไปได้ เพราะถ้าก้อนเนื้อที่กลืนลงไปมีขนาดใหญ่เกินรูโดนัท มันจะไปเบียดและทำลายสมองของมันเอง พูดง่ายๆ คือ ถ้ามันตะกละเกินไป มันจะตายเพราะสมองถูกอาหารตัวเองบดขยี้ ดังนั้นมันจึงต้องใช้จะงอยปากที่แข็งแกร่งเหมือนนกแก้วยักษ์ สับคุณให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนจะกลืนกิน และถ้าคุณคิดว่า Architeuthis dux คือที่สุดแล้ว ผมขอแนะนำให้รู้จักกับลูกพี่ลูกน้องที่โหดกว่า หนาแน่นกว่า และน่ากลัวกว่า นั่นคือ Mesonychoteuthis hamiltoni หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของหมึก Colossal Squid ถ้าหมึกยักษ์เปรียบเสมือนรถสปอร์ตที่ปราดเปรียว หมึกโคลอสซัลก็คือรถถังหุ้มเกราะดีๆ นี่เองครับ ลำตัวของมันสั้นกว่า แต่หนักกว่าและหนากว่าหมึกยักษ์หลายเท่าตัว และที่หนวดของมัน ธรรมชาติไม่ได้ให้ปุ่มดูดนิ่มๆมา แต่ให้ตะขอมาด้วยครับ ตะขอไคตินแข็งๆ ที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เหมือนมีดพับนับร้อยเล่มที่ซ่อนอยู่ในปุ่มดูดนั้น พร้อมที่จะเกี่ยว เจาะ และฉีกเนื้อเหยื่อไม่ให้หลุดรอดไปได้
นี่คือสัตว์ประหลาดที่มีอยู่จริง ไม่ใช่ ซี จี ในหนัง ไม่ใช่นิยายสยองขวัญ มันว่ายวนเวียนอยู่ในโลกใบเดียวกับเรา แต่คำถามที่น่าสนใจกว่ารูปร่างหน้าตาของมันคือ ด้วยเขี้ยวเล็บระดับนี้ ด้วยหัวใจสามดวง และด้วยขนาดตัวที่ยาวเท่ารถเมล์มันควรจะเป็นราชาแห่งท้องทะเลไม่ใช่เหรอ ทำไมมันถึงต้องซ่อนตัวในที่มืด ทำไมมันต้องมีตาขนาดยักษ์เพื่อคอยระวังภัยตลอดเวลา และทำไมซากของพวกมันที่ลอยขึ้นมา ถึงเต็มไปด้วยบาดแผลฉกรรจ์เสมอ คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวครับ เพราะในมหาสมุทรนี้ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคราเคนยังมีเทพเจ้าอีกองค์หนึ่งที่เป็นฝ่ายไล่ล่ามัน การต่อสู้ระหว่างสองยักษ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นทุกวันในความมืดมิด ศึกที่มีเดิมพันด้วยชีวิต และเป็นศึกที่ทิ้งร่องรอยไว้บนผิวหนังของวาฬ รวมถึงของมีค่าราคาแพงระยิบที่เราใช้น้ำหอมกันอยู่ทุกวันนี้ บทสรุปของห่วงโซ่อาหารนี้จะเป็นอย่างไร ตามผมไปดูไม้สุดท้ายกันครับ ศัตรูที่คราเคนหวาดกลัวที่สุด ไม่ใช่เรือรบ ไม่ใช่ฉมวลของมนุษย์ แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีสมองใหญ่ที่สุดในโลก วาฬหัวทุย หรือ Sperm Whale นี่คือภาพที่เกิดขึ้นจริงในความมืดมิดทุกวัน วาฬหัวทุยขนาด ห้าสิบ ตัน สูดลมหายใจเฮือกสุดท้ายบนผิวน้ำ ก่อนที่จะทิ้งตัวดิ่งลงสู่ความลึกระดับ สองพัน เมตร มันไม่ได้ลงไปเที่ยวเล่น แต่มันลงไปจ่ายตลาดครับ และเมนูโปรดของมันก็คือสัตว์ประหลาดที่มนุษย์หวาดกลัวมานับพันปี อาวุธของวาฬไม่ใช่ฟัน แต่มันคือเสียงครับ หัวขนาดมหึมาของมันบรรจุไขมันเหลวชนิดพิเศษที่เรียกว่าสเปอร์มาเซติ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเลนส์รวมเสียง มันสามารถยิงคลื่นโซน่าความเข้มข้นสูง เปรียบเสมือนปืนใหญ่เสียง หรือ sonic boom กระแทกใส่ร่างของหมึกยักษ์จนชะงักงัน ก่อนจะพุ่งเข้ากัดขย้ำ แต่คราเคนไม่ใช่เหยื่อที่ยอมตายง่ายๆครับ ในวินาทีแห่งความเป็นความตาย หนวดทั้ง แปด และหนวดล่าเหยื่อยาวอีกสองเส้นจะพุ่งเข้าโอบรัดส่วนหัวของวาฬ ตะขอไคตินนับร้อยจะจิกฝังลงไปในหนังหนาๆของวาฬ กรีดเป็นแผลลึกเป็นทางยาว นี่คือการต่อสู้ระยะประชิดที่โหดร้ายที่สุดในธรรมชาติ ไม่มีกรรมการ มีแต่ผู้ล่ากับผู้รอดชีวิต และหลักฐานของสงครามครั้งนี้คือสิ่งที่เราเห็นกันจนชินตาแต่ไม่เคยสังเกตครับ
หากคุณมองไปที่ผิวหนังรอบปากและหัวของวาฬหัวทุยแก่ๆ คุณจะเห็นรอยแผลเป็นวงกลม รอยขีดข่วนนับไม่ถ้วน นั่นไม่ใช่ลวดลายธรรมชาติ แต่มันคือเหรียญกล้าหาญจากสงครามใต้สมุทรที่ยืนยันว่าคราเคนมีจริง และมันต่อสู้ยิบตาจนลมหายใจสุดท้าย และยังมีอีกหนึ่งหลักฐานที่หลายคนอาจจะไม่รู้ นั่นคือ Ambergris หรืออ้วกวาฬครับ ก้อนไขมันราคาแพงระยับที่วงการน้ำหอมต้องการ แท้จริงแล้วมันคืออะไร มันคือสิ่งที่ร่างกายของวาฬสร้างขึ้นมา เพื่อหุ้มห่อจะงอยปากแข็งๆของหมึกยักษ์ที่ย่อยไม่หมด เพื่อป้องกันไม่ให้จะงอยปากนั้นบาดลำไส้ของมัน ก่อนจะขับถ่ายออกมาลอยเกลื่อนทะเล ดังนั้น ทุกครั้งที่คุณดมน้ำหอมราคาแพง ขอให้รู้ไว้ว่า กลิ่นหอมนั้นคืออนุสรณ์แห่งชัยชนะของวาฬที่มีต่ออสุรกายแห่งท้องทะเลครับ ถึงตรงนี้คุณอาจจะเริ่มมองคำว่าสัตว์ประหลาดเปลี่ยนไป คราเคนในวันนี้ไม่ใช่อสุรกายที่จะขึ้นมาถล่มเมือง ไม่ใช่ปีศาจที่จะลากเรือคุณลงนรก แต่มันคือผู้รอดชีวิตที่พยายามหลบซ่อนอยู่ในมุมมืดที่สุดของโลก หนีจากนักล่า หนีจากมนุษย์ เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ของมันต่อไป เรามักจะพูดว่า เรารู้จักโลกใบนี้ดีแล้ว แต่ความจริงคือ เราสำรวจมหาสมุทรไปได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือยังคงมืดมิด เงียบงัน และไร้การค้นพบ ในพื้นที่สีดำขนาดมหึมานั้น อาจจะมีบางอย่างที่ใหญ่กว่าหมึกโคลอสซัล อาจจะมีสายพันธุ์โบราณที่บิชอปพอนทปปิดันเคยเห็น หรืออาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่เรายังไม่มีแม้แต่คำศัพท์จะใช้เรียกมัน ซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบ รอวันที่เทคโนโลยีของเราจะส่องไฟไปถึง หรือรอวันที่พวกมันจะตัดสินใจขึ้นมาหาเราเอง เรื่องราวของคราเคนสอนให้เรารู้ว่า เส้นแบ่งระหว่างตำนานกับความจริง บางครั้งมันกั้นด้วยน้ำทะเลเพียงไม่กี่กิโลเมตร และความไม่รู้ก็คือบ่อเกิดของความกลัวที่ทรงพลังที่สุด ก่อนจะจากกันในคืนนี้ ถ้าเรื่องราวการผจญภัยจากแผนที่โบราณ สู่ห้องแลบวิทยาศาสตร์ทำให้เลือดนักสำรวจในตัวคุณสูบฉีด อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นค่าตั๋วเรือดำน้ำเที่ยวกลับ และกด Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการดำดิ่งสู่ความลับครั้งใหม่ ที่ผมจะนำมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอ สำหรับคืนนี้ ขอให้คุณมองท้องทะเลด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเคารพในความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ราตรีสวัสดิ์ครับ